เอาเดี๋ยวพาพี่บุญธรรมกับยุทธไปเดินเล่นในตลาดสายลมจอยก่อนเอาไปผัดฉ่าอันหนึ่งแล้วไปแกงหน่อไม้ดองก็ได้ปลาคังมาตัวเอ้ยไม่ใช่นี่ปลาแข้สาวงามแห่งบ้าน สวัสดีจ้าชื่ออะไรจ้ามีพริกแดงแล้วก็จะมีกระชายแล้วก็มีใบมะกรูดนะครับใส่เข้าไปควันกุ่นๆหอมๆมาแล้วครับนี่
หมอภาษาเหนือเขาง่ายครับผม
อร่อยมากนะกล้วย พรุ่งนี้จะสภาพตามพี่ไปเลยบนแอนฟอย สวัสดีครับทุกท่านครับทุกคัน <laughs> ตอนนี้ผมเดินทางออกเชียงดาวตั้งแต่ตอนเช้าครับฝนตกไม่หยุดเลยแล้วก็พอดีมีโทรเลขด่วนจากทางฝั่งกระนู้นน่ะ ให้ผมไปทำธุระที่แม่สายหน่อย ผมก็เลยที่จะเดินทางไปแม่สายแล้วก็ถ้าอยู่เชียงดาวก็ไม่ได้งานเพราะว่าไฟที่บ้านน้องเอกเนี่ย น่าจะมีปัญหาเพราะว่าถ้าต่อมากลางฝนนี่คือมันอาจจะช็อตได้ผมก็เลยตัดสินใจที่ว่าจะเลื่อนไปทำสนามเด็กเล่นวันพรุ่งนี้วันนี้ผมก็เลยขอมาเคลียร์งานที่แม่สายก่อน ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีที่จะพาน้องยุทธกับพี่บุญธรรมเนี่ยไปเที่ยวด้วยแม่สายครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่บุญธรรมนั่งอยู่ข้างหลังนะครับนี่พี่บุญธรรมเอารถมาก็รถจอดที่รีสอร์ทของน้องเอกครับที่หุบเสือเอกนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะรีบเดินทางกันก่อนนะครับเพราะว่าผมจะต้องไปให้ทันก่อน3 โมงเย็นนะครับตอนนี้ผมออกมาก็คือ 10 โมงครึ่งแล้วนะครับก็คาดการณ์ว่าน่าจะถึง บ่าย 2ให้ทันนะแต่ว่าครั้นี้ฝนตกด้วยแล้วก็ทางไม่ดีด้วย ก็น่าจะลำบากนะครับก็น่าจะเพิ่มเวลาขึ้นมานิดหน่อยนะลุ้นไปพร้อมกันกับการเดินทางของผมว่าผมจะทำธุระเสร็จไหมแล้วก็พี่บุญธรรมกับยุทธจะได้เที่ยวแม่สายสมใจอยากหรือเปล่าเพราะว่าเขาอยากเจออะไรใหญ่ๆ <laughs> แถวแม่สายอยากเจออะไรใหญ่ๆพี่
ไทยใหญ่ ไทยใหญ่ครับ
ใช่
ผมก็ชอบอะไรใหญ่ๆอยู่ ข้าวซอยน้ำข้าวซอยน้อยจานใหญ่ ยุทธจะเจออะไรใหญ่ๆไหม
ครับ
ฮะ
ครับ
อยากเจออะไรใหญ่ๆครับอะไรอ่ะ
บอกบอกได้เหรอครับ
บอกได้สิความลับไม่มีในโลก
คนตัวใหญ่ๆครับ
มาตัวใหญ่นะเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าด่าน ไปครับนี่ไอ้บ้าใช้ปลากายก็โอ้โหไกลอยู่ โอเคเดี๋ยวเดินทางนะครับฝนตก สวัสดีแม่สายยุทธ
ดีครับ
แหน่พี่ดาวสวัสดีครับ
ครับ
หลับไปแป๊บเดียวตื่นมาอยู่เชียงรายเลย แม่สายครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวพาไปจัดใหญ่
เข้า
อะไรใหญ่ๆไม่รู้เดี๋ยวดูกันอันนี้คุณน้ำนั่งนอนยุทธ
ครับ
อ๋อเนี่ยครับด้านเนี่ยครับ
ใช่ครับซ้ายมือพี่นะ ไปแล้วไม่ทันแล้ว <laughs> เลยแล้วต้นไม้บังแล้วแต่ว่าจริงมันจะมีจุดถ่ายรูปอยู่แต่ว่า เดี๋ยวค่อยแวะตอนขากลับไปทำธุระก่อน คืนนี้เราจะชิลกันนะครับทุกคน เดี๋ยวไปก่อนนะครับนี่แม่สายดูป้ายก่อน แม่สาย นะเดี๋ยวเจอกันชื่นใจไหมยุทธ
จริงใจครับ
เห็นด่านแม่สายแล้วชื่นใจทำไมถึงชื่นใจเนี่ยบอกหน่อย จะได้ข้ามไปพม่าใช่ไหม
ครับ
ได้ข่าวว่าอยากจะได้เมียฝั่งนู้นคนหนึ่งใช่ไหม
อืม
ตัวอย่างดีไม่ดีตัวอย่างมันมีให้มีอยู่ดูเห็นอยู่ดีหรือไม่ดีอะ
นะ
ถ้าดีก็ทำตามถ้าไม่ดีก็อย่าทำตาม ดีเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเดินตลาดพี่บุญธรรมบอกจะมาซื้อของสำคัญครับ <laughs> พี่บุญธรรมจะซื้อของสำคัญไปฝากเมียครับ เมียที่ไหนพี่ เงียบไปไม่ตอบไว้ไม่มีเมียไม่ใช่มีอยู่บ้าน นี่ตลาดพี่ตลาด พี่ทำเดี๋ยวเราจะจอดรถแถวๆนี้แล้วก็เดินล่อนมันจะมีตลาดไอ้ดอยวาวอ่ะตลาดเลยนะใส่ลมจอยทุกทีมีพระธาตุดอยวาวทุกทีนะครับแล้วก็ไปเดินไหว้พระธาตุแล้วก็เดี๋ยว พี่ทำเขาอยากจะไปดูด่านหน่อยว่าเปิดหรือยังเนี่ยก็นะเดี๋ยวไม่นานก็เปิดแล้วนะครับอีกไม่กี่อึดใจ เดี๋ยวจะส่งยุทธก่อนยุทธอยากไปเที่ยวอยู่ <laughs> ยุทธอยากเข้าไปดูโรงแรมฝั่งโน้นว่ามันมีอะไรบ้าง entertain ไง แล้วยุทธจะไม่อยากกลับมา <laughs> มันมีสิ่งเร้าลมใจเยอะมากยุทธ นะนี่ของเริ่มขายครับพอดีว่าเรามาถึงเนี้ยก็คือช่วงเย็นนะครับก็ฝนตกตลอดทางพอเข้าแม่สายนี้ฝนไม่ตกแต่ว่าก็ทำท่าอึมครึมก็เดี๋ยวก็ผมก็อยู่ที่นี่กันสักพักหนึ่งแล้วก็จะเดินทางกลับแต่ว่าจะพาพี่บุญธรรมกับยุทธเนี่ย กินอาหารที่แถวเนี้ยก่อนนะครับแล้วก็เดินทางกลับนี่ได้เขาก็เริ่มทำความสะอาดดูสะอาดสะอ้านดีนะ เอาเดี๋ยวพาพี่บุญธรรมกับยุทธไปเดินเล่นในตลาดสายลมจอยก่อนพี่มีที่จอดรถส่วนตัวที่นี่นะ จอดแล้วไม่เสียตังค์ต้องพี่แน่คนเดียวอะ <laughs> ไปครับไปจอดที่หน้าร้านครับก็ได้อยู่เนี่ยเดี๋ยวจะมีของขายเม็ดเกาลงกระลักซื้อไปเป็นกับข้าว กับแก้มอะไรได้หมดเลย ร้านสายลมจอยแต่ว่าคนน้อยนะยุทธนะ
กลับมาคึกคืนอีกแล้วเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกไม่กี่อึดใจเดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้ว
ร้านเริ่มเปิดเยอะ
นะครับก็แต่ว่าเรามากันเย็นไงแล้วฝนก็ตกคนก็เลยไม่มีอะไรอยากได้อะไรก็ดูเอา นะ ถ้าเป็นทางนี้ก็นะมาเป็นเพื่อนมาเป็นพี่มาเป็นน้องมาช่วยกันทำ นู่นนี่นั่นนะอาจจะมีของขวัญเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับหนึ่งอย่าง ยุดอะไรพี่เป็นทำที <laughs> ตุ๊กตายาง <laughs> นะครับเอ้ยเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับจากด่านชายแดนแม่สายแล้วครับเมื่อกี้หลังจากที่ซื้อของ แวะไปเจอสาวเชียงตุงสวยไหม
ใช่
ชอบไหม
ชอบครับ
นั่นนะถ้าชอบนี่ไม่ใช่คนที่ทุกคนคิดแล้วเป็นคนอื่นแล้ว แต่พอดีว่ามันมีคนมาเล่นน้ำแล้วก็เปิดเพลงดังนะก็เลยไม่ได้ถ่ายทอดออกมาใช่ป่ะ ก็เลยเดี๋ยวรอดันเปิดเดี๋ยวค่อยให้น้องข้ามมาทีจะพาไปเที่ยวแม่สายเอ้ยแม่ฮ่องสอน
ใช่
นะแล้วตกลงได้เลยมั้งไหนให้ทุกคนดูก่อน นาฬิกา
ครับ
ตุ๊กตายาง ใช้ให้เกินเดือนนะ 2-3 วันพังไม่เอานะ ใช่ไหม
ยุทธนี่ใช้2 อาทิตย์ฟังแล้ว
ต่อที่ทางเรายุดมันมือหนักตีนหนักอยู่
ใช้บ่อยไม่ใช่เลย
เดี๋ยวจะแวะดีกว่าพอดีร้านจะไม่เปิดดีอ่ะก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินตามรายทางดีกว่าเดี๋ยวพี่บุญธรรมกับยุทธอยู่ไหนก็คือเดี๋ยวแวะกินผมจะวิ่งทางเส้นไอเนี่ย เส้นอะไรวะยุทธเส้นที่เรามาเส้นไปทางแม่จันนะ
ครับ
ออกทางเส้นนู้นอ่ะเดี๋ยวเผื่อมืดๆไปแอบกินอะไรกันดีกว่าที่ ฝาง แล้วเมื่อกี้เห็นร้านไข่ลำไยเต็มเลยโอ้โหสาวๆทางนั้นเลยรีบมาไงมาทำธุระไงทำเสร็จแล้วปั๊บเดี๋ยวรีบกลับไปหาสาวๆที่ร้านลำไยดีกว่าเผื่อจะได้เห็นลำไยอร่อยๆลำไยขาวๆยุทธบอกอยากกินมาก นะครับก็เดินทางกลับจากแม่สายก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเสบียงก่อนที่จะกลับจากแม่สายก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้คือเราไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะครับนอกเหนือจากเมนูที่ผมให้พี่ทำมาก็คือปลาแค่ไซส์4 โลครับเดี๋ยวจะไปทำกินอีกทีก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูของป่าเพิ่มเติมเพื่อที่จะนำไปเป็นอาหารด้วยนะครับ ที่นี่เขาเรียกว่าตลาดป่าตึงของเชียงรายนะครับก็จะมีของขายมากมายเป็นอาหารพื้นเมืองนะครับแล้วก็จะมีพวกของกินบ้านๆนะครับที่สามารถ หากินได้แบบปลอดสารพิษเพราะคนที่นี่เอามาทำอาหารอุ้ย
นี่ไงหน่อไม้ดอง
เฮ้ยเอาไปแกงก็ไอปลาคังไหมไอปลาแค่ไหม
ใส่นะ
เจ็บเท้า
อันนี้มันกินไม่ได้
ก็มันทำผัดชากินอีกเมนูนึงก็ได้
อันนี้ดีกว่าอันนี้นี่นี่ นี่นี่
อันนี้เอาไปแกงแค
ขาได้ ไปผัดขาได้รวมมิตรเลย
แกงเคเหรอ
เอาไปผัดชาอันหนึ่งแล้วไปแกงหน่อไม้ดองก็ได้
เออ
ผัดขาได้เนี่ย
เออ เอาไหมเอาไหม
เลือดมัน
10 บาท
เอา10 บาทเดี๋ยวสนใจเอาหน่อไม้ดองมาด้วยพี่เดี๋ยวเราทำกินกันยุดแล้วแบ่งไปทำหลายๆเมนูไงเราก็อยู่กันยาวไง นะครับเดี๋ยวเพื่อเราไป
ถ้าบ่ต้องการแบบนั่นก็เอาอย่างนั้นก็ได้
อันนี้ส้มเลยเนาะ
แต่บะเก็มนะบ่ต้องล่างเนอะ
อ๋อครับ
เอามาใส่ถุงบ่ต้องล่างเพราะว่า
เท่าไหร่พี่
30 บาทค่ะ
โอเคจะจ่ายตังค์ครับ
เพราะว่ามันอันเอาน้ำเติมเหี่ยท่านี่นะมันจะจับพอดี
นะ
เพราะมันเค็ม
ผมอาจจะต้องเดินทางเร็วแล้วไม่ต้องทำของเล่นเพิ่มเพราะว่าผมอ่ะ
ต้องล่างถ้าล่างมันล้ำ
คุยกับคนที่ขายของแล้วนะครับที่เป็น เจ้าของร้านเครื่องเล่นที่ผมไปซื้อ นะครับก็บอกเขาว่าพอดีฝนตกทั้งวันแล้วไม่มีเวลาทำแล้วก็สำคัญมันกลัวเรื่องของอันตรายไฟฟ้าช็อตก็เลย ขอต่อรองเขาในราคาที่ผม ที่จะซื้อได้ครับกับเครื่องเล่นอีก2 ชิ้นก็เลยคิดว่าพรุ่งนี้จะขึ้นดอยแล้วก็พอดีรถที่นาเกียนจะลงมาเอาของด้วยก็เลยประมาณว่าเดี๋ยวจะรีบไปกันดีกว่า เนื้อควายก็มี
นี่ถูก
ควายสดๆแบบเพิ่งจะกินจุ๊บเมื่อวาน ขอดูหน่อยนะครับเนื้อควายเนาะ
เป็นเนื้อแกงค่ะเป็นเป็ด
อ๋อไม่ใช่เนื้อเป็นแกงเนื้อ
อ๋อ
นะได้นะขอบคุณมากครับขอดูก่อนเนาะ เผื่อเจออย่างอื่นเจอไก่เกยเอาไปเลยพี่หัวหมูนึ่ง
ปลูกพระเจ้าเนี่ยแหม
นะครับโอ้ยมีวยุทธ
มีน้ำอยู่กะเอาอยู่
ไก่ยุทธ
ใช่
หยัง
200 ดาว
สนใจไหม ไก่ดำก็มีไก่เมือง
100
เอาไปต้มไว้เห็นก็ได้แล้วเนี่ย
ว่าไง
ต้มมันแรงเนี่ยจะ
วันนี้เดี๋ยวแขกเรือมาเต็มอีก
เครียดก็มี
โอ้ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยหมูป่าปะเนี่ย
โอเลี้ยงสอง
หมูนึ่ง
นมเย็นหนึ่ง
นี่อะไรเนี่ยไก่มั้ง
คุณป้านี่อะไรเนี่ยไก่ตัวน้อยอ่ะนกกระทา
อืม
เขียนน่าสนใจว่ะ
เจ็ดทอดอ่ะ
เชียร์นะ50 บาทถุงละ
เอาไปทำอะไรเนี่ย ผมไม่ค่อยกิน
ทอดอย่างเดียว
หรอกถ้าไก่ดำนี่ตัวละ100นี่คือน่าจะไปทำแกงอะไรได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
ทำอะไรกินอ่ะ
ได้อยู่
ไก่ดำ
ต้ม
ก็
ตุ๋นยาจีน
ไม่มีครับไม่มีเวลาจะตุนนะครับกินก็คือย่างกินเลย
เรามีจะต้มหัวปลาอยู่แล้วอ่ะ
พยักหน้านี่คือ ไก่ต้ม
ไม่เรามีต้มหัวปลาอยู่แล้วอ่ะ
เอองั้นเดี๋ยวดูเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับนะแต่ถ้าเกิดอยากจะกินไงเดี๋ยวค่อยแวะมาอีกทีหนึ่งนะครับอยากจะดูอะไรที่เป็นแบบ signature พี่จะผักอะไรว่ามาเลยพี่บุญธรรมจะเป็นหัวหน้าพ่อครัว นี่อะไรวะเนื้ออะไรวะเนื้อแดดเดียว
เออมะเขือ
เอาไหม
5 บาทต่อ
เออ
ถูกนะของ5 บาท10 บาทถูก นะครับนี่แล้วก็จะมีพวกปลาพวกอะไรขายด้วยครับนี่คือปลานิลสดๆเลย แล้วขนมแล้วก็น้ำพริกนี่คือน่าสนใจมาก โอ้ยเนาะ จะได้รีบกลับไปเชียงรายไปเชียงใหม่ครับไปที่หุบเสือเอกหุบเสือเอกน่าจะรอกินข้าวอยู่นะครับเพราะว่าผมบอกว่าผมจะรีบกลับกันนะครับก็จะแวะซื้อของป่าตามรายทางให้ทุกคนได้เห็นก่อนว่าบรรยากาศดีมาก
โอ้ เดี๋ยว ไปพายพอดไป นั่งงานสาวเป็นแม่ค้าดีๆงานหน่อย
<laughs> งามๆหน่อย นั่งงามๆหน่อย โอ้ผักบุ้งเอาไปผักบุ้งไปผัดไฟแดงไหมเนี่ยยุด
ผักบุ้งกำละ5
เอามา
บาทค่ะ
2 กรัมเอา2 กรัมไหมเอา2 กรัมแม่
ผักบุ้งเก็บสดๆร้อนๆครับ
เก็บไง
เก็บใหม่ๆผักเก็บใหม่ๆทุกเจ้าฮะวันนี้
หรอตังค์ไม่ได้วะเนี่ยนะครับเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน
มีแต่แม่ค้าไม่ใหม่
ไม่มาค้าก็ใหม่ครับ
แม่ค้าหน้า
10 บาท
หน้าเดิม
2 อัน นะครับก็เดี๋ยวจะมีผักอื่น
อันนี้มิตาเลยตักสองแพร่
ผักนี้ผักอะไรเนี่ย
เอาผักแคดอกแคดอกแคขาว
ดอกแคค่ะ
เอาไหมยุทธ เอาไปตับไปแกงไหม
ไม่ถึงอะไรครับ
เอาแกงส้ม
แกงส้ม
อ๋อต้องแกงส้มอย่างเดียว
อ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่ ยังไม่เคยกินอันนี้หนั
หนังควาย
งยามพี่บุญธรรมชอบไหมอ่ะ
หนังควายส้ม
เท่าไหร่ครับ
20 บาทฮะ
เอา
ไม่ถูกกัน
ไม่ที่นี่เขาขายถูกแล้ว นะครับ
หากินยากแล้วฮะ
ใส่นี้ก็ได้ครับ
ครับ
ใส่นี้ก็ได้ครับ
อ๋อครับผม
นี่ หน่อโป่งหน่อต้มโป่ง นะครับมีผักไผ่หอมเปรย์มีหมดเลยพี่จะเอาไหม ต้องใช้ไหม
ไม่เปิด
นี่คานจองโอ้ผักบุ้งเพิ่งซื้อมาครับ โอ้ดูดีมาก นะครับเดี๋ยวเดินตลาดเสร็จกลับไปทำกับข้าวกินมีปลาคังอยู่ยุดผัดชาได้ไหม ผัดชาแล้วก็ต้มอะไรนะ
ต้มยำน้ำใส
ไก่ก็ไม่เอาแล้วไม่งั้นนะเพราะมันมีอยู่แล้วไง โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจออะไรข้างทางไปอีกเพราะว่าพี่เจอร้านที่มันแบบสวยๆงามๆตามท้องเรื่องเลย
ลูกไหนดำลูกไหนแดง
เอาไหม
ชิมดูชิมดู
นะครับมันจะมีร้านที่เป็นแบบร้านที่เป็นน้องๆที่น่ารักรับมาขายของตามข้างทางก็มีของป่าที่เป็นของป่าอาคาอะไรเงี้ย ที่เขาน่าจะมีอะไรที่เป็นแบบ signature ให้เราได้เห็นได้เลือกซื้อ หยวกกล้วยกันจองใช่ไหม เอากี่กรัมพอไหม
ไอ้ส้มเนี่ย
แกงส้ม
พอไหมพอไหม
เอาไป3 บาทเลยเจ้า
อ๋อ10 บาทก็พอกำละ5 บาทกินไม่หมดครับเนี่ยซื้อเยอะแล้ว อ้าว กินไม่หมดครับ <laughs> ปลาร้ามีกระทงกระเทียมมีป่ะพี่
ก็เตรียมไปต้องมาซื้อกับเตรียม
โอ้ของกินบ้านๆเยอะมากๆเลยครับเนี่ย
ไหลบัวก็มีไหลบัวหรือว่าอะไรนะ
ไหลบัวไหนอะ
ใช่ไม่ใช่แต่นั้นคืออะไร
มีที่ไหนแล้วค่าไง หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเดินทางไปกันต่อนะครับเดี๋ยวเจอแล้วก็แวะซื้อกันไปเรื่อยๆ เบิดแล้วเบิดแล้วไปกลับรถจอดนู่นไปเดี๋ยวมืดตอนนี้ก็คือโอ้โห จะ5 โมงแล้วกระเทียมตรงนี้มีพี่ อะไรอ่ะ โอ้อร่อยพี่ไปกินบนดอย
ข้าจอ
ปลาจอมถุงเท่าไรครับเนี่ย
มาซื้อ
มาด้วยขาย
ซื้อมาที่ไหนครับ
ไปเดี๋ยวไปหาซื้อหมดแล้วพี่ก็เหมาแล้วอ่ะไปเดี๋ยวซื้อกระทงกระเทียมแล้วก็ไปกันแล้วนะครับ น้องยศ มากับพี่นี่คือซิ่งเลยไหม
สุดยอดเลย
หลังจากคลิปนี้ออกไปที่ว่าเราไปแม่สายคนคงตามมาด่าเราในคอมเมนต์เพียบเลยว่าพี่แน่แม่งโคตรโหดเลยฝนตกหนักๆคือไม่ต่ำกว่า100อ่ะ <laughs> แซงที่กี่คัน
เพลงที5-6คันครับ
นั่นแหละคือพี่ตัวจริงไงต้องรีบทำเวลาแล้วก็ต้องรีบกลับมาทำอาหารด้วยขนาดรีบๆนะ
ผมนึกว่า ว่าฟาสสิกนี่ต้องมาเรียกตัวละ
นี่ไง เขาถามว่าทำอะไร
แน่แหละพี่เนี่ยจะเป็นพระเอกคนแรกๆเลยที่เขาตัดสินใจ
เทนดอมครับ
มาถึงฮุบโซเอกทั้งทีวันนี้ พี่เอกเขาจัดนางเอกมาให้1คนเพื่อที่จะทำเมนูหน่อย
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำหน่อย
รอบนึงสวัสดีครับอ๋ออันนี้คือเป็นใครเนี่ย
อันนี้เป็นหลานครับ
เป็นหลานคนใช้หรือว่าหลานเอก
หลานผมครับหลานผม
<laughs> พูดอย่างนั้นเมื่อวานนี้เอาปลาคังมาตัวไม่ใช่นี่ปลาแค่
โอเค
แล้วก็หั่นแล้วก็คือมันจะมีหัวไว้ทำต้มยำแต่คืนนี้มันดึกไปก็พรุ่งนี้เช้าค่อยทำต้มยำก่อนไปขึ้นดอยกันเพราะว่า แผนเปลี่ยน
ครับ
คือรถจากอมก๋อยจะมารับตอนช่วงเช้าที่เราคาดการณ์ว่าจะเป็นมะรืนใช่ไหมก็เป็นพรุ่งนี้แทนแล้วก็เดี๋ยวทำกับข้าวแล้วขึ้นดอยกันแล้วก็จะแบ่งหน้าที่กันไปซื้ออาหารก็มีหน้าที่เป็นคนสัมภาระที่เขาเอามาให้ด้วยแล้วก็จะเป็นพวกของเล่นด้วยก็จะแบ่งกันไปนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เติมพลังด้วยการที่ให้ สาวงามแห่งบ้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อกล้วยค่ะ
ชื่อน้องกล้วยแห่งบ้านฮุบเสเอกมาทำนะ จะมาทำกับข้าวให้ดู ทำกับข้าวให้กินดีกว่า ถามหน่อยทำกับข้าวทุกวันไหม
ไม่ถูก
ต้มมาม่า
ไม่ทุกวัน อะไรทำอะไรที่สุดตั้งแต่ทำมากับข้าวได้บอกพี่หน่อย
ทำเป็นสุกี้
ซุกี้ ทำกินคนเดียวแล้วทำให้ครอบครัวกิน
ทั้งครอบ
ทั้งครอบครัว นั่นแหละดีมากนำเสนอไว้เก่งๆอีกหน่อยพี่เอกเขาจ้างมาเป็นผู้จัดการที่นี่
ไม่ได้ไม่ได้ใครมาเดี๋ยวนี่มา
มาถามหาน้องกล้วย
ชิมกาแฟฝีมือเขานะ
เอาจริงป่ะ
เออจะได้เขาไปชงกาแฟอยู่
กาแฟทำอร่อยไหม ทำอร่อยไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะอันนี้วันนี้จะทำผัดฉ่าพี่หน่อยทำได้อยู่ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวให้น้อง
เอาลุยเลย
เปิดแก๊สให้ดูก่อนว่าเปิดเป็นเปล่า เคยจุดไฟเตาฟืนไหม
ไม่
ไม่รู้
เคยมั้งไม่รู้
เปิดเตาแก๊สโอ้เปิดเตาแก๊สเป็นถือว่าทำกับข้าวเป็น
เออ
เดี๋ยวพี่มีทีมงานผู้ช่วย <laughs> อะไรวะ ตัวอะไรก่อน แต่มีทีมงาน
มีทีมงานผู้ช่วยอยู่
มีผู้ช่วย
เอาไปผู้ช่วย
ผู้ช่วยยุดเอาปลาไปทำที่ประยุทธ์เนี่ยเอามาจากแม่ฮ่องสอนเนี่ยไปเลย
ส่งผู้ช่วยหน่อย
ช่วยน้องเขาหน่อย เดี๋ยวพี่เขาเป็นคนถือกระทงกระทะล้างถ้วยล้างจานได้นะครับเพราะว่าคนนี้เขาถนัดทางงานบริการ นะ เหมือนล่อซื้อนาฬิกามาใหม่เนี่ย
ใหม่ซื้อนาฬิกาใหม่
ซื้อมาก็เสียใช้ไม่ได้ด้วย ตั้งเวลาทีดิเนี่ยระหว่างรอเนี่ย
ซื้อมาตั้ง2 ล้านกว่าแล้วนะ
ใช้ยังไม่ได้เนี่ย นะเดี๋ยวทำเมนูผัดฉ่านะครับผัดฉ่าปลาแข้นะครับเดี๋ยวจะให้พี่เป็นลูกมือนะครับเดี๋ยวก็จะเติมเครื่องอะไรก็ตามนั้นเลยนะครับแล้วก็น้องมีหน้าที่ผัดให้ดูหน่อยนะ
สุดยอดเลยครับ
เก่งไหม
เก่งครับเก่ง
อย่าแซวเยอะแม่ครับคุมอยู่ข้างหลัง
ใส่เลยก็ได้ครับ
ใส่เลยก็ได้จ้ะคุณแม่ไม่ว่าเราจ้ะคุณแม่ว่าเป็นนางเอกช่องพี่โอ้โห เสียงดังไปหรือเปล่าเวอร์ที่สุด เราอยู่บนดอยเนี่ยบนนี้อยู่บนเขาชาวบ้านเขาได้ยินหมดแล้ว
ใส่เลยครับใส่
ใส่เลยจ้ะ อันนี้คือมีพริกแดงแล้วก็จะมีกระชายแล้วก็มีใบมะกรูดนะครับใส่เข้าไป การพูดสโลแกนนะยศ แม่เขาอยู่ข้างหลังนะ
อันนี้นานาผักครับ
มีอะไรบ้างเนี่ย
มี
ดอกแค
ดอกแค
มีมะแว้ง
ต้นข่า
ค่ะ
แล้วก็ลูกนั่นครับ
มะแว้งไงแล้วก็มีผักใบอะไรวะเนี่ย
เยอะแยะครับสารพัดประโยชน์ครับ
มันเป็นสารพัดผักอันนี้โคตรเลยจ้าหนู
พอเลยนะคะ
นั่นแหละเฮ้อ น้องก้อยกินข้าวด้วยกันไหมหรือกินข้าวมาแล้ว
กินข้าวมาแล้วค่ะ
<coughs> อร่อย อร่อยมันคืออร่อย
หอมมาก
อย่างนี้คืออร่อย
หอมมากครับ
คนทำกับข้าวเป็น
หอมไหมครับ
ยุดคุยดีนะบ้านเขานะนอนนี่ด้วย จะออกบ้านไม่ได้ก็เพราะนี่แหละยุดทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายเนี่ย นี่คือทีเด็ดนะครับก็คือปลาแค่ตัว4 โลอันนี้คือ ได้มากับมือครับ
ครับ
ซื้อในกาดแม่ฮ่องสอน ตัวนี้1,000 กว่านะ
ครับ
เอามาเลี้ยงทีมงานไงก็คือแบบ เลี้ยงเอาแรงไงเลี้ยงแบบเติมพลังก่อน
เนื้อเหมือนปลาแซลมอนมากเลยครับ
เหมือนแซลมอนจริงเนื้อมันสดๆมันเด้งไงเป็นปลาน้ำปลาปลาธรรมชาติ
เป็นเนื้อเหลืองอันนี้
น่ากินตัวใหญ่
แซลมอนออกสีส้มๆเลย
อันนี้คือเมนูเดียวพอจริงๆแล้วทำเมนูอื่นไว้นะครับ อ่ะหนูใส่เลยจ้ะแล้วก็ผัด การผัดการทำรู้สึกว่าเป็นการเป็นงานเลย ค่าตัวเอาเท่าไหร่ดีหนูวันนี้ ฮะพี่เอกให้กี่บาท
1,500
ฮะ1,500 1,500เหรอ ทำกับข้าว1,500เก็บไว้พี่ซื้อเครื่องดื่มบ้างดีกว่ามั้ง1,500เนี่ย พี่เอกใจปั้มไหมปกติ มาชงกาแฟพี่เอกให้ตังค์ไหม
ใช่
ให้เท่าไหร่วันเท่าไหร่ 1,500 คุณแม่จ๋าคุณแม่จ๋า
แสดงว่า อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยของเขาทำเป็นน่ะ นี่ครับปรุงรสด้วย ซอส แม็กกี้ครับนะ แล้วก็จะมีนี่ครับ น้องยุทธช่วยน้องหน่อยดิน้องทำไปว่ามีนี่ผงอร่อยขาดไม่ได้เลย โอ้โหเป็นคนทำกับข้าวอร่อย เห็นแล้ว
อันนี้เลย
แน่ๆเลยเนี่ยแล้วก็นี่ครับ ซีอิ๊วขาว นะ โอ้ชนแต่ทรมานนางเอกไปถึงไหนกันวะเนี่ย แล้วก็อะไรอะ
น้ำตาล
น้ำตาล แต่มีน้ำตาลด้วยนะครับใส่น้ำตาลไปก็จบแล้วน้ำตาลที่ไหนหนู
อยู่นี่
หายไปแล้ว
แล้วแต่ไม่ตรง
นะครับก็ใส่น้ำตาลไปนิดหนึ่งก็เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ มีใบอะไรนะใบปิดท้าย
ใบโหระพาครับเอ้ยใบกะเพราครับ
กะเพราควาย
ครับ คนนั่นแหละครับคนใส่
ควายเป็นคนเด็ด
ใครเป็นคน
แต่นางเอกพี่เป็นคนผัด
คนเป็นคนใส่ ใบยี่หร่าใบยี่หร่า
ใบยี่ลาใบยี่ลา โอ้โห สโลแกนช่องพี่ต้องมา น้องน้องกล้วยพูดสโลแกนช่องพี่หน่อยได้ไหม แต่ถ้าพูดได้อารมณ์นะน่ากินน่ากิน พูดพูดยายเสียชื่อเอก
มากินมากิน
เอ๊ะ ล่าสัตว์ทำไมมากินมากินวะ
เขาน่ากินน่ากินเรียกมากินมากิน มากินมากินเรียกหมาแล้ว
เรียกพี่ยุทธเรียกพี่ยุทธ พี่ยุทธกับหมานี่คือกัน นั่นแหละ
เดี๋ยวเอา ผมไป
พี่ยุทธกับคนเลี้ยงหมาจ้ะที่บ้านเขามีเยอะเลี้ยงเสร็จเขาก็นี่เลย เก็บไว้อย่างดีในตู้เย็น โอเคเดี๋ยวรอสุกใส่ใบโหระพาแล้วก็เดี๋ยวตั้งวงกินข้าวครับนะ โอ้ย
หล่อ
ควันกุ่นๆหอมๆมาแล้วครับนี่
หล่อหมอ
สโลแกนช่องพี่เขาต้องน่ากินน่ากินอ่ะพูดใหม่พูดใหม่
น่ากินน่ากิน
นางเอกชอบบ้านนี้เขาพูดเนาะว่านอนสอนง่ายน่ะ ดูดีหน้ามาจังเลยหุบเสือเอก มีพี่สาวไหม
ไม่มี
มีพี่ชายไหม เอ้ามีน้องชายน้องสาวไหม
มีน้องชาย
เป็นนึกว่าเป็นลูกคนเดียว นะคุณแม่คงห่วงหน้าดูว่าแล้วต้องตามมาคุม หนูตักได้จ้ะสุกแล้วจ้ะเพราะพี่หิวจ้ะ3 ทุ่มพี่ยังไม่กินข้าวเลยจ้ะ
เอาไปใส่เป็นเพื่อน
น้องกล้วย
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ น้องกล้วยเก่งมากนะ น้องกล้วยไม่ทราบว่าทำงานหรือยังจ๊ะ
ยังค่ะเรียนหนังสือ
เรียนอยู่นะถ้าเกิดสมมติเรียนเสร็จเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องมาสมัครที่พี่เอกนะค่าตัววันละ 1,500 น้อย ถ้ามาอยู่กับพี่วันละ 2,000 จ้ะ สนใจไหม ไม่สนใจนั่นแหละเรียนไปเถอะ <laughs> เนี่ยเขาก็อยู่ข้างหลังเนี่ยปิดเลยนะกล้วยเอาแค่นี้พอนะเดี๋ยวไปตั้งวงกินข้าวกล้วยกินด้วยกันไหมเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
กล้วยลองชิมก่อนกล้วยลองชิมก่อน
ชิมก่อนครับ
ว่าปลอดภัย ถ้าปลอดภัยแล้วพี่จะกินตาม ระวังร้อนนะ หยุด ไปเป็นพระเอกหน่อยดิ หลานเอกไม่เป็นไรหรอกไปอร่อยไหมลองชิมฝีมือน้องหน่อยเป็นตัวแทงช่องหน่อย นั่นแหละ
อร่อยครับอร่อยมากเลยอ๋อยังไม่ได้กิน
เอก เอกมันเตรียมเล่นแล้วนะหลานเอกเนี่ย ดีลาเยอะจะกินทีก็เป่าอยู่นะน้องก็กินหมดไปแล้ว
เออไง
ไงฝีมือน้อง
ไง ไอ้เหี้ย
เนี่ย เดี๋ยวไปตั้งวงกินข้าวเราจะได้ร่ำลาคืนนี้ไป
น่ากิน ไม่ใช่น่ากินครับอร่อยอร่อย
นี่ค่าตัวนี่ค่าตัว
เอ้า 1,500มีแค่นี้เองเหรอ
นี่ค่าตัว
1,500 1,500อร่อยมาก มาดูบรรยากาศที่หุบเสือเอกครับคืนนี้เป็นคืนที่2ที่เราจะมาใช้ชีวิตอยู่ครับเมื่อคืนนอนกี่โมง
ไม่รู้เลยพี่
เอกหลับคาเตียงตรงนี้ ผมหลับคาที่นอนแบบผมประมาณตี 3ตี 4พี่บุญธรรมหลับคนสุดท้ายได้มาตี 5ใช่ไหม แล้ววันนี้ทุกคนก็หลับบนรถหมดมีผมคนเดียวที่ต้องขับรถโอ้โหง่วงมากคาดการณ์ว่าวันนี้น่าจะดึกไหม
ไม่ดึก
ไม่ได้ดีกว่าครับวันนี้
ไม่ดึกเช้าดีกว่า
เดี๋ยวครับ
นะเดี๋ยวเปิดก่อน เปิดก่อนเจ้าของ
เปิดอะไรครับผม
เปิด
เจ้าของ
อ๋อเปิดฝีมือหลานสาวครับผมได้เลยครับผม
เจ้าของสถานที่
เปิดให้ดีนะ แม่เขามาอยู่ข้างหลังนะ
อ้าว ดูก่อน
นะครับ เราจะกินกัน
วันนี้มีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้านะครับ
ไม่นานครับ
เอาก่อนเลยครับผม
3 ทุ่มครึ่งแล้วอะ คือคนอื่นเขารอกินแต่เราเปิดนานมากเลย
นี่นะครับผม โอ้โหเนื้อครับผม
ที่ไปทำเชิญ กินเถอะเดี๋ยวผมจะรีบไปคือตอนนี้3 ทุ่มครึ่งแล้วเดี๋ยวจะได้นอนได้ทำงานอะไรบ้างที่เราไม่ได้ทำ
ล้วนก่อน
นักเรียนสาวต้องทำ พี่เอกเคยเรียกพี่เอกหรือเรียกลุงเอก
อืม
พี่เอกแล้วยังเรียกพี่อีกเหรอ
ห้องอ้ายห้องอ้าย
อร่อยละ
ภาษาเหนือห้องอ้ายครับผม
อร่อยมากนะกล้วย
อืม
พรุ่งนี้จะสภาพตามพี่ไปเลยบนแอนคอร์ ไหวไหม พรุ่งนี้ว่างไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ไปเรียน
ไปเรียนครับไปเรียนเถอะหนูดีละ นะครับก็ ขอบคุณนี่เลยที่พักหุบเสือเอกนะใครสนใจก็เข้ามาดูได้ในเพจหุบเสือเอกมาได้เลยไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่าเจ้าของนี่คือ
นี่ไงป้ายอยู่ข้างหลังป้ายอยู่ข้างหลัง
ตัวทุกคนพี่เพราะเจ้าของนี่คือแบบว่าไม่ค่อยดูแลลูกค้าไงแบบเมาแล้วก็หลับ อย่างนี้เลย friendly ไง friendly อยู่เล่นจริงเอก friendly แล้วก็ขอบคุณน้องกล้วยนะนางเอก นางเอกเป็นนางเอกนะมีใครเคยให้เป็นนางเอกยัง โตขึ้นมาหาลัยต้องแต่งตัวสวยๆเลยนะจะแต่งคุณแม่ไม่อยู่ก็คือต้องแต่งให้สวยแบบเต็มที่เลยนะหนู คุณแม่ไม่ให้มาแล้วคุณแม่นั่งดูอยู่ ขอบคุณที่มาทำด้วยนะครับน้องยุทธด้วยครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ตามชมครับเดี๋ยวไปก่อนกินข้าวก่อนแล้วก็ค่อยเจอกันนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้รถที่ สาเทมารับเครื่องแล้วนะครับทีมงานมีได้ยังมาอยู่ก็ช่วยกันแล้วนี่นะครับก็ จะมี ครูแยมครับที่อยู่ข้างบนที่เป็นคนมาช่วยประสานงานแล้วก็รับของขึ้นนะครับนี่ นะนี่ตัวแรกครับรถไฟ โอ้น่าจะหมดอยู่ครับแต่ถ้าไม่เอารถ6 ล้อมานี่น่าจะไม่หมดนะครับเพราะว่าของ6 ชิ้นอ่ะเดี๋ยวทักทายครูแยมก่อนนะครับครูแยมครับสวัสดีครับ